F-22 Raptor ถือเป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่ล่องหนของสหรัฐอเมริกาที่ถูกขนานนามว่า นักล่าที่เหนือชั้นที่สุดในโลก แม้จะถูกพัฒนาและเข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงปี 2005 แต่จนถึงปี 2025 นี้ F-22 ยังคงเป็นอากาศยานที่ไร้คู่แข่งในหลายมิติ ทั้งด้านความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีล่องหน และระบบอาวุธอัจฉริยะ พัฒนาการจนถึงปี 2025 กองทัพอากาศสหรัฐได้ทำการอัปเกรด F-22 อย่างต่อเนื่องตลอดเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา โดยในปี 2025 เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงด้านเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม และซอฟต์แวร์การรบเพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ เช่นขีปนาวุธ ไฮเปอร์โซนิก และเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 และรุ่นที่ 6 ของประเทศคู่แข่ง ความเหนือชั้นด้านการล่องหน หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F-22 คือความสามารถในการล่องหน จากเรดาร์การออกแบบรูปร่างพิเศษ การใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ และการจัดเก็บอาวุธภายในลำตัวล้วนทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถบินเข้าโจมตีได้ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่รู้ตัวแม้ในปี 2025 เทคโนโลยีตรวจจับจะก้าวหน้าขึ้นแต่ F-22 ก็ยังคงรักษาความได้เปรียบด้านนี้ไว้อย่างเหนียวแน่น ขุมพลังและสมรรถนะการบิน F-22 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt Whitney F119 ที่ให้กำลังขับดันมหาศาล สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้ท้าย Super Cruise ความเร็วสูงสุดทะลุ 2 มัค และยังมีระบบ Thrust Vectoring ที่ทำให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนที่พลิกแพลงได้เหนือกว่าคู่แข่งทุกรุ่นความสามารถนี้ทำให้ F-22 เป็นนักรบแห่งท้องฟ้าที่แทบไม่มีใครล้มได้ในการดวลระยะประชิด ระบบอาวุธล้ำสมัย ในปี 2025 F-22 ถูกติดตั้งระบบควบคุมอาวุธที่ทันสมัย สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ M120D รุ่นล่าสุดรวมถึง M9X Sidewinder และยังรองรับอาวุธอากาศสู่พื้นที่มีความแม่นยำสูง เครื่องบินลำนี้สามารถโจมตีได้ทั้งในระยะไกล และระยะใกล้รวมถึงปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ แม้จะมีจำนวนการผลิตเพียง 187 ลำทั่วโลก และไม่มีการส่งออกแต่ F-22 ก็ยังเป็นเสาหลักด้านการป้องกันน่านฟ้าของสหรัฐในปี 2025 เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในการป้องกันประเทศ และการแสดงอำนาจทางอากาศต่อประเทศคู่แข่ง บทสรุป แม้โลกกำลังเข้าสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 6 แต่ F-22 Raptor ในปี 2025 ยังคงถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเหนือชั้นทางอากาศ เป็นอากาศยานที่ผสมผสานความเร็วความคล่องตัวความล่องหนและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าด้วยกันอย่างลงตัวจนทำให้มันยังคงถูกขนานนามว่า ราชาแห่งท้องฟ้าที่ไม่มีใครล้มแชมป์ได้ง่าย ฮ่าฮ่าคุณอยากให้ผมเขียนสคริปต์นี้ในสไตล์เข้มข้นแบบข่าวด่วน